กราบกราบสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆนะคะทุกคน วันนี้ก็พามาชมท้องทะเลคือเก่าจ้ะทุกคนค่ะ ไป ไปกันจ้า ไปชมท้องทะเลสวยๆกัน ตอนสายๆเนาะจ้ะ ไป รู้สึกว่าวันนี้จะมีผู้คนเยอะ ฝรั่งจ้ะ ทั้งฝรั่งทั้งไทยพี่น้อง นี่จ้ะบรรยากาศท้องทะเล จ้ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมท้องทะเลสีคราม ท้องฟ้าสีฟ้า กระทบกันกับน้ำทะเล มันช่างเป็นธรรมชาติซะเหลือเกินทุกคนค่ะ นี่จ้ะ เรือลำนั้นกำลังวิ่งมา สปีดโบ๊ท นี่จ้ะ ขี่กันให้มันเลย นี่จ้ะท้องทะเลทุกคน รู้สึกว่ามีคนเยอะ เขาเล่นน้ำกัน มีฝรั่ง อ่าเห็นไหม เอาเออกลัวอะไรอ่ะ เอา กลัวเรือเหรอ นั่นจ้ะ บานาน่าโบ๊ท ฝรั่งกลัวเรืออะไร นี่ พี่น้อง มีเด็กๆเล่นน้ำด้วย วันนี้วันอะไรมีเด็กๆมาเล่นน้ำทุกคน นี่จ้ะ บานาน่าโบ๊ทจ้ากำลังเอ่อ ล่องหาลูกค้าเขาอ่า <laughs> เท่เลย <laughs> เท่เลย นั่น <laughs> เท่เลยทุกคนดูเขาทำสิ เนี่ย บานาน่าโบ๊ท เออ เท่เลยอ่ะ พ่นน้ำก็ได้ เอาตูดพ่นน้ำทุกคนดูสิ ชอบ นั่น <laughs> นั่น <laughs> พ่นน้ำใส่เด็กๆ เท่เลยค่ะ โอ้โห โอ้โห เด็กๆไม่เคยเห็นทุกคนค่ะ <laughs> บานาน่าโบ๊ท <laughs> ไปแล้วค่ะ กำลังล่องหาลูกค้าค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนเช้าๆก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเนาะ มันจะมีนู่นนะตอนสายๆค่ะทุกคนค่ะ นี่จ้ะ บรรยากาศท้องทะเลทุกคน ไปแล้ว โอ้โห ขี่มันเชียว ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โค้งเลย เอาตีโค้งเลย เอา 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 ปัดท้ายเลยอ่ะทุกคน เออ เออ มันตีโค้งได้สวยมากเลย เออ ถ้าเป็นรถเครื่องเนี่ยนะ ตีโค้งนี้คอหักตาย ทุกคนค่ะบรรยากาศท้องทะเลค่ะทุกคน สวยงามค่ะทุกคนค่ะ สวยงามมาก พี่น้องเอ้ยธรรมชาติค่ะธรรมชาติสร้างมาค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เหมือนกับยายวีวีเราเกิดมาท่ามกลางธรรมชาติเหมือนกันนะพี่น้องค่ะนี่ เกิดมากับมาพ่อน้ำทะเลรถพี่น้อง เฮ้เฮ้ เฮ้ย ไม่มีดอกทุ่งนาป่าข้าวเหมือนบ้านเขา ไม่มีค่ะมีแต่น้ำทะเลค่ะยายวีวีไม่มีทุ่งนาป่าข้าวเหมือนไทยบ้านเขาหรอกพี่น้อง เออ ทุกคนเขาก็จะถ่ายทุ่งนาป่าข้าวธรรมชาติอันนี้เราก็จะถ่ายน้ำทะเล ธรรมชาติเหมือนกันนะคะทุกคน สวยงามเหมือนกันไม่แพ้กันเนาะค่ะทุกคนเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าทุกคนค่ะรู้สึกว่าครีเอเตอร์ หน้ากระดำอีกแล้วพี่น้องค่ะอ่ะ ซ้ำนี่ละจ้าเบิ่งแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ